สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม shigeshajo นะครับ วันนี้ผม <laughs> ไม่รู้สิมือเนี้ยผมเริ่มชอบกีฬาบีบีกันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จากที่ทุกคนเห็นว่าในคลิปช่องผมเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับบีบีกันเยอะ ผมก็เลยแบบว่าอยากแต่งตัวแบบ แนวบีบีกันบ้างแนว milsim เนี้ย ผมก็เลยอยากจะ <coughs> มีของเกี่ยวกับทหารอะไรพวกนี้ที่เขาใช้กัน ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวถุงมือ Mechanix ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นงาน เทียบ ไม่ใช่งานแท้ เพราะว่างานแท้แพงมากแบบ ไม่ใช่มันราคามันไม่ตอบโจทย์ผมอะ วัสดุของมันเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นหนัง แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบผ้าบางๆระบายอากาศ ไม่สิ นั่นแหละ ระบายอากาศเขียน Mechanix ตัวนี้จะเป็นตัว original เป็นตัวที่ยอดนิยมเลย เวลาใส่ก็อันนี้จะเป็นงานเทียบนะ ผมซื้อมาในราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ประมาณ3แดง เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้ มันจะมีตัวตีนตุ๊กแกอยู่ จับแบบมันแน่นอ่ะ มันรู้สึกแบบโอ้โหดูดิ แน่นมาก ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีการสาธิตด้วย ว่าไอ้ถุงมือ Mechanix พวกเนี้ยมันมีดีประโยชน์อะไรหรือเปล่า ซึ่ง ตัวอย่างที่ผมจะมาใช้วันนี้เนี่ยเป็น BB กันไม่ใช่อาวุธปืนจริง ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจับถือแล้วเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัวนี้ AAP 01 เข้าเซฟเรียบร้อยกระสุนไม่ลั่นแน่นอนเวลาจับถือ ก็จะใหญ่หน่อย แต่ว่าก็แบบว่า เหมาะสำหรับอะไรบ้าง เหมาะสำหรับคนทำงานช่าง ยิงปืน เล่นตู้เกมอะไรอย่างเงี้ย คุณเคยเห็นไหมล่ะที่ไปตามห้างอ่ะมันจะมีตู้เกมเรื่องนึงอ่ะมันวงกลมเว้ย แล้วมีคนมาแปะอย่างเงี้ย อันนั้นมันเรียกว่าใหม่ๆเว้ย มันต้องใช้ถุงมือในการเล่น ไม่งั้นมันจะ เจ็บนิดนึง ซึ่งผมว่าก็วัสดุก็โอเคเลยนะ จับถือ โเซฟ ลองเปลี่ยน magazine ดู การจับถือนี่ก็แน่นหนาโอเคเลยสำหรับผม ซึ่ง ถือว่าโอเคเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่า ต้องขยับไซส์ลงมาลงนิดนึง ผมสั่งตัวนี้เป็นไซส์ L L ของเขาเนี่ย ต้องอะไรอะวัดรอบมือเนี่ยเป็นประมาณ 20 เซน ผมก็วัดนะ เป็นประมาณ 20 กว่า จริงๆผมกะจะสั่ง XL แต่ว่ามันไม่มีของ มันมีแต่ L อย่างเดียว ผมก็เลย ช่วยไม่ได้ ซึ่งต่อมาผมจะ ลองจับปืนยาวดูบ้าง ซึ่งเป็น BB กันไม่ใช่อาวุธปืนจริง ก็คือเจ้าตัวนี้ Ares Amoeba AM 014 Honey Badger ตัวนี้จะเป็นตัวนี่เร็วสั้น suppressor ยาว ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราเปิด dot จับแน่นหนาดี <laughs> สำหรับผมนี่ถือว่าโอเคเลยนะ แต่ ผมเคยเห็นใน Operator ใน Call of Duty Warzone เว้ย เขาจะมีบางคนที่เขาไม่ใส่แบบสองข้าง เขาจะใส่แค่ข้างเดียว ข้างที่ non dominance ข้างที่ไม่ถนัดนั่นแหละต้องจับ ซึ่งถ้าคุณอยากได้แบบว่าความแบบ military อ่ะก็ใส่สองมือนั่นแหละ มันแล้วแต่ชอบไง อาจจะใส่สักข้างเดียวสองข้างแล้วแต่ แต่สำหรับผมผมว่าใส่สองข้างแม่งเท่ว่ะ ดูดิ แม่งแบบโห แบบ ซึ่งผมก็ มี magazine อยู่ ไม่ค่อยเยอะนะสำหรับผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้สิ ผมมี magazine อยู่4อัน เดี๋ยวจะลอง reload ดู พวกนี้เหมาะสำหรับอะไร เหมาะสำหรับว่าไม่อยากให้แบบว่าเวลาโดนอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเจ็บเว้ย มันจะเจ็บน้อยลง ถ้าเกิดไม่ใส่ถุงมือ ถ้าคุณใส่ถุงมือเนี่ยก็จะเจ็บน้อยลง ถ้าไม่ใส่ก็ บางครั้งก็เจ็บเหมือนกันแหละ พวกกริปอะไรอย่างเงี้ย เวลาจับก็รู้สึกมั่นคงเว้ย สำหรับผมเนี่ยถุงมือถือเป็นสิ่งที่จำเป็นบางทีเว้ย บางทีอาจจำเป็นบางทีไม่จำเป็น อย่างเช่นบางทีเนี่ย ไปทำงานอะ สมมุติว่าบางทีเนี่ยผมแบบว่าไปจับนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย มันจะเจ็บอะไรอย่างงี้ไง เวลาเธอจับปืนอะไรเงี้ย มันจะเจ็บ แต่แบบเนี้ยมันจะจับสบายขึ้น จับแบบกระชับมือขึ้น อย่างเงี้ย ปลดเข้า safe อ่ะ สำหรับผมผมคิดยังไง ผมไม่เคยจับงานแท้ เพราะว่าผม <laughs> แม่งไม่มีปัญญาซื้อหรอกไอ้เหี้ยแม่งแพงเว้ยไอ้ของแท้อะประมาณ 1,200แต่เนี้ยผมซื้องานเทียบมาไง อยากรู้ว่าถ้าเราใส่ถุงมือเนี้ยจะ feeling ยังไง ผมอยากได้แค่ feeling นั้นแหละ ไม่ได้แบบว่าเป็นโอเปอเรเตอร์อะไรขนาดนั้น ผมก็แค่อยากแบบว่ามีถุงมือใช้เขาบ้าง เท่านั้นเอง สำหรับผมเต็ม10ผมให้เท่าไหร่ ผมให้สัก 7ประมาณนี้ ที่ผมให้7เพราะอะไรหนึ่งก็คือมันจะมีสายสลิงตรงนี้เว้ย ปกติอะไอ้พวกถุงมือ tactical mechanical ประมาณเนี้ย เอาไว้ห้อยเอว อย่างเงี้ย จะมีสลิงอยู่ใช่ไหมล่ะ ติดเข็มขัดสนามแล้วก็ใส่ตะขออะเกี่ยวได้อย่างเงี้ย แต่มันไม่มีไง หักแล้วหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ไงว่างานแท้งานเทียบต่างกันไง ก็ผมก็พูดไม่ได้เต็มปาก สำหรับผม ตัว Honey Badger เนี่ย ถ้าไม่ใส่ถุงมือจะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าเวลาโดนอะไรพวกเนี้ย เนี่ย มันจะเจ็บนิดนึง เวลาทำอะไรเร็วๆ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บ magazine แป๊บ เวลาทำอะไรเร็วๆเนี้ย ผมก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ น่ะ เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม แป๊บอย่างเงี้ย เจ็บ แต่ถ้าเกิดผมลองใส่ถุงมือข้างนึง ใส่สักข้างที่ผมไม่ถนัดเนี้ย เป็นข้างที่ผมเอาไว้จับกริปปืน อ่ะ อย่างนี้ ถ้าคุณเล่นพวกปืนหรือบีบีกันอะไรพวกเนี้ย ผมแนะนำให้ ใส่ถุงมือดีกว่า เพราะว่ามันกันได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ดูเท่ด้วย แล้วก็ อ๋อข้อเสียของเจ้าตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ touch panel อ่ะ มันจับพวกหน้าจอโทรศัพท์อย่างเงี้ย มันจะไม่ไปเว้ย เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้แหละเป็นข้อควรระวัง เดี๋ยวว่าจับแบบหน้าจออย่างเงี้ยไปไม่ติดเลยเว้ย ก็ คลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากก็แค่อยากรีวิวเฉยๆว่าไอ้พวกถุงมือเงี้ยมีประโยชน์อะไรบ้าง แต่ผม จริงๆผมก็อยากได้งานแท้แหละ แต่ว่า เศรษฐกิจตอนเนี้ยเนาะมันไม่ค่อยดี ก็ใช้ของเทียบก่อนแล้วกัน ถ้ารู้สึกชอบขึ้นมาจริงๆค่อยซื้อของแท้ก็ได้ สงสารผู้ผลิตเขาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วบาย